นะคะ พี่ล้อมเป็นคนดีนะคะ มีเมตตานะคะเนาะ ตอนนี้ก็นะคะ นี่นะคะ เราก็มาอยู่ที่นะคะ
จานละ 10รถจ้าบวยหารถจ้า
อืม
บวยห้ารถค่ะชิมได้
ตัวเล็กกินอะไรกัน
นี่เนาะ3 ถุง 100ค่ะอาจารย์
มีขนมผู้ใหญ่
เอาให้เด็กก็กินบนรถ
เอาให้เด็กๆเขากินด้วย
อืม
อะไรก็ได้กินบนรถ
กัน
จ้ะๆโอ้
จานซิมบวยหารถ
พี่ไม่ซื้อแบบ ที่เขาแบ่งกินเป็น
จ้ารวมได้เลยรวมได้
ก้อนเป็นก้อน
นี่เขาก็มา
นี่นะคะ เข้ามาป้าไทยบ้าน
จ้านะคะ
นี่นะคะ พี่ล้อมก็ซื้อขนมให้เด็กๆนะคะ
เด็กๆเสื้อเหลืองมาเอาขนมลูก
ซิม
มาเอาขนม
ซิมซิม
มาเอาขนม
มันเป็นผลไม้รวม อันนี้100ยายคิดได้90ถ้าครึ่งโลมัน50
ไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวเลยแล้วค่ะพี่ค่ะ
เดี๋ยวเอา
นะคะ
แค่นี้
มาเอาขนมลูก
เด็กๆมา
เด็กๆมาเอาขนมลูก
เด็กๆมาเอาขนมเดี๋ยวป้าเลี้ยง
ป้าเรียก <laughs> วิ่งเลย
อันนี้นะหมายถึงอันนี้นะเดี๋ยวเอาอีกสาม
พี่นะคะพี่เลี้ยง
ป้าลอมเลี้ยงนะคะ
อยากกินแบบนี้กินกันไหม
ค่ะรวมได้
สุขใจนะคะ
กินเด็กก็ชอบลูก
เดี๋ยวเขาก็แบ่งกันกินนั่นแหละ
เอาแบบไหนเนาะ
อย่างนี้ก็ได้อย่างนี้ก็ได้
ให้เขา
อันนี้ก็ได้นี่
อืม
โอ้ยแบบนี้ก็ได้ลูกแบบนี้ก็ได้
ค่ะได้
อืม
เนาะ
ค่ะ
จ้าจะได้แบ่งกันกินหลายๆคนพี่ล้อมเอาอย่างนั้นแหละถูกต้อง
เอาอะไรลูกสาหร่ายมี20 บาทนะคะลูก
อ๋อ อันนี้ขายยังไงเนี่ย
ก็3 อัน 100รวมได้
จ้า
อ๋อแสดงว่าชอบกินแบบนี้กันใช่ไหมลูก
มันจะได้หลายห่อ
นานนะ
นี่ค่ะ พี่ล้อมก็เลี้ยงขนมเด็กๆนะคะ โอ้โฮ
อันนี้คือขนมอะไรเนาะ
พี่พิลาวัลย์นะคะ เป็นคนใจดี
อร่อยนะพี่ลอม
ไอเราก็คิดว่าเป็นแท่งไม้
อร่อยค่ะอร่อย
อืม
แท่ง
รวม
เลี้ยงขนมเด็กๆนะคะ ไปกินด้วยกันนะคะ แบ่งๆกินเด้อลูกเด้อ
นะคะสุขใจนะคะได้เลี้ยงขนมเด็กๆนะคะ
อะไรอะหนูอยากกินอะไรลูก มันคืออะไร
ค่ะ
อันนี้เป็น
หมายถึงเอาไปแบ่งกันกินนะรวมๆกัน
ผักกรอบ อันนี้นะเพื่อ
รวมๆกันเด้อ
จะให้
กินด้วยกัน
ค่ะ
อันนี้20ค่ะสาหร่ายลูกอันนี้20
มีอะไรอีกเนาะนะ
นี่นะคะ
อะไรอีกที่หนูอยากกินนะลูก
อันนี้ 50 ลูกยายก็ให้30
เป็นเด็กดีนะคะ
อันนี้เหรอ อันนี้ไม่อยาก
เด็ก
อันนี้ 20
เด็กๆก็นะคะ น่ารักกันทั้งนั้นเลยเนาะ เด็กๆก็จะได้กินขนมกันแล้วนะคะ
สาหร่ายนะ50 บาท100ซองลูก
อยากกินอะไรอีกลูก
30ค่ะลูก อันนี้อะไรนะคะ 50ค่ะ100ห่อนะ
เดี๋ยวนะคะ ให้พี่ล้อมเข้าไปเลือกนะคะให้เด็กๆเขาเลือกกัน
ๆพี่รอมก็ใจดีตลอด
อันนั้นเหมือนกันไหม
เนาะ
ตัวไหนคะ
ที่เด็กจับเมื่อกี้เนี่ยเหมือนกันไหมคะ
35ค่ะเหมือนกันค่ะ
อันนี้
อันนี้รวมก็ได้นี่ก็ได้นี่
แล้วอะไรอีก อันนี้
จ้าเลือกเลยจ้ะ
อีกอันนึงลูกอันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่
อันนี้ยายให้ 30ค่ะลูกยายลดให้เลย
นี่นะคะ
อีกอันอันนี้ไหมอันนี้ไหมหลายชิ้นจะได้ไปรวมๆกันเนาะ
เอาเลยพี่ลอม
ค่ะ
จ้านั่นแหละ
อันนี้ค่ะชุดนี้เนาะ
จ้า
โอเคจ้าเดี๋ยวนะลูก
คุณครูอยู่ไหนนะลูก คุณครูอยู่นี่
ฝนตกหลบหลบเลยลูก
คุณครูก็เนาะ
เป็น 300ค่ะ
เดี๋ยวจ่ายนะ
จิตใจดีงามแท้เนาะ
จ้าพอไหมอ่ะ
ได้กินขนมกันทุกคนนะคะ
ค่ะ
ลูกๆเนาะ
อันนี้นะคะก็
มา
นี่โอ้โฮ
ไม่ได้มากมายไม่ใช่ว่ามีเงินเยอะแต่เห็นเด็กมาก็นึกถึงตอนเราเด็กๆเนาะ
ค่ะ
ใช
ใช่่
ก็เห็นน้องเข้ามาก็เลยอยากจะกินก็มองว่าเป็น
น้ำตาแทบไหลเลยนะคะ
ก็แบ่งๆกันกินเด้อ ลูกๆเด้อ
ตัวแทนรับนะลูกเนาะ
ให้คุณครูรับก็ได้
ให้ครูเป็นตัวแทนรับนะคะ
เมื่อ
ค่ะ
เด็กๆค่ะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณแทนเด็กๆนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะนะคะ
ค่ะขอบคุณด้วยลูก ขอบคุณค่ะ
ช่องพี่ลาวัน Channel นะคะ
ค่ะ
พี่ลาวัน Channel ค่ะ
อ๋อค่ะค่ะเดี๋ยว
อ๋อพี่ลาวัน Channel YouTube
กดติดตามนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ช็อกโกแลตก็มีเนาะ ค่ะ นี่นะคะ
ได้กินกันทุกคนนะคะแบ่งๆกันกินนะคะคุณครูมาคุณครูก็น่ารัก
คุณครูก็พามานะคะ ไปทีนี้นะคะ
อันเนี้ย
อยู่เนาะ
น้ำตาแทบไหลนะคะ
แอดชัยชอบกินนะเนี่ย
เหรอ
นะคะ
ผลไม้นี่แอดชัยชอบกิน
โอ้มันอร่อยจริงๆ
นะคะ โอ้โฮ เด็กๆก็หน้าตาน่ารักเนาะคะคุณครูก็นะคะน่ารักนะคะ
ค่ะอันนี้ถุงละเท่าไหร่เนี่ย
ได้กินกันทุกคนนะคะเนาะ
อันนี้ยายให้ 90ลูก นี่ไงตัว35ยายให้30ก็มี
ได้กินกันทุกคนนะคะ
อะไรถุงเล็กก็มีอ่ะ
พี่ลาวันก็ใจด
ไม่มันน้อยไงแต่ตัวนั้น100 ยายให้ 90
ีนะคะ ซื้อขนมให้เด็กๆนะคะ มีคุณครูมาด้วยนะคะ เด็กๆก็น่ารักนะคะ
ค่ะ
อยากให้กินขนมกันนะคะเนาะ
โอ้ยอันนี้บ้านไทยบ้านอะไรเนาะ กระเป๋ามันไม่มีอะไรส่วนมากกระเป๋าเรามันจะไปถูกนั่นแหละโอ้
โอเค ยก จ้า
ใช่
โหอันนี้เอาไหมสาวปานไดโนเสาร์
ป๊าดสะพายเลย
ก็ให้แม่มดตี สบายเลยใช่ไหม
โอ้ยถ้าเอาไปให้ลูกเนาะลูกก็พุงกาง
มีความสุขแทนพี่รอม
ลูกเราไม่กิน
แน่นอนเนาะ
นะคะสุขใจเนาะที่ได้ให้นะคะ
อะไรกันแล้วเนาะ มันอิ่ม
ขอบคุณเช่นกันนะคะขอบคุณนะ
ค่ะ
นะคะ
เลือกเลยลูก พวกนี้ยายให้
เป็นคุณครูนะคะ เป็นนักเรียนนะคะ ก็มากับคุณครูก็เยอะมากนะคะ พี่ลาวันก็ให้ขนมน้องๆไปแล้วนะคะ เป็นให้คุณครูนะคะ เป็นคนรับนะคะเนาะ ก็ดีใจนะคะที่ได้นะคะ มานี่ก็มาทำนะคะ ทำบุญให้ขนม น้องๆได้กินกันนะคะเนาะ
เลือกกันเลยนะลูก ตัวนี้ยายให้ 30
กลุ่มน้องๆเขาก็นะคะต่างก็ดีใจนะคะ
ค่ะตัวนั้นยายก็ให้
นะคะ ได้ให้ขนมเด็กๆกันแล้วนะคะ
เกาลัดกรอบ 100นะคะ ผักกรอบสาหร่าย20ลูกเอามด 90 จ้ะนี่ 25ค่ะลูก
ขอบคุณนะคะขอบคุณเช่นกันนะคะเนาะ
จ้ะ25 จ้ะ
พี่ดอมก็ใจดีนะคะ ให้ขนมเด็กๆนะคะ กลุ่มนี้เนาะ มากับคุณครูนะคะ
30 ค่ะอาจารย์
มากับคุณครูหลายคนเหมือนกันนะคะเนาะ
อันนี้เป็นมักกะลองค่ะ
แอดลอมบอกว่านึกถึงตอนสมัยเด็กๆเนาะ
อันนี้ 30
ตอนที่เราเด็กๆก็เลยอยากให้นะคะ ลูกๆน้องๆนะคะ ได้กินขนมกัน
เป็นเด็กๆเราก็อยากกิน
เราก็อยากกินเช่นกันนะคะ
ฮะ
อันนี้ยัง ให้หนูถุงนึงได้ไหมนี่
อุ้ยยืนยันแล้วเดี๋ยวเอาใหม่ก็ได้เอาอะไรเอาอะไรเดี๋ยวเอาใหม่
โอเคโอเค ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ค่ะนี่ลายรถค่ะเข้ามา
เดี๋ยว
อันนี้นี่
แล้ว 30
เลข9จะได้สวยนี่
อุ้ยเดี๋ยว
ค่ะค่ะ
นะ
จ้า
ป้าจะให้เด็กๆเนี่ยขนมนี่นี่
อะไรขนมอะไร
โอ้จ้าจ้า
อันนี้ให้หน่อยได้ไหม อันนี้ให้ถุงนึงได้ไหมคะนี่
จ้าได้ค่ะ
กินให้หน่อยนะ
30 ค่ะจ้า35ยายให้30ค่ะตัวนั้น
ขอบคุณเช่นกันนะคะสาว
อันนี้มันจะ
ค่ะ
มันเป็นบวย5รสค่ะ
ตามไปค่ะ
นี่นะคะ สาวปานก็ให้เด็กๆอีกแล้วนะคะ นี่นะคะ ทั้งสาวปานทั้ง
สาวปานก็อยากจะให้มาก
อยากจะให้บ้างนะคะ ให้เด็กๆกันเนาะ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณเลยลูก ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ อืม
ถ้าอยากรู้อยากเห็นนะคะ สาวปานกกอกนะคะ ถ้าเป็นคนชอบ YouTube
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะเด็กๆค่ะ
นะคะ อืม
นี่นะคะซื้อให้นะคะ
นะคะ
เด็กๆได้กินกันหลายคนแล้วเนาะ
กินนะคะ ช่วยกันกินนะคะ
ได้กินกันแล้วเนาะขนมเด็กๆนะคะก็นะคะ
เดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับ
ขอบคุณเช่นกันนะคะ
นึกถึงสมัยเราเป็นเด็กเนาะ
จ้า
มาจากโรงเรียนอะไรนะคะ
จากร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ดโอ้ยไม่ใช่มุกดาหารนะเสรภูมิ
อืม
จ้ะเสรภูมิร้อยเอ็ด
มาจากเสลภูมิร้อยเอ็ดนะคะ
เมื่อก่อนเคยทำงานโรงงานที่สมุทรสาครมีทางเยอะทาง
เคยนั่งรถเสรภูมินะคะตอนนั้นนะ
ก็เคยนั่งอยู่นะคะ จากร้อยเอ็ดเนาะ
ไกลนะคะ
ก็มาไกลเหมือนกันเนาะ
ไกลเหรอ มานี่ไกลใช่ไหม
ค่ะ น่ารักมากๆเลยนะคะ มากับคุณครูเนาะเด็กๆก็ พี่ลอมก็
โอ้
จ้ะนั่นแหละ
ยังไม่ได้จ่าย
จ้ะมาทำให้หน่อยบางตัวค้างไม่ได้โอนไม่ได้นี่
เขาให้พี่จ่ายใช่ไหม
เดี๋ยวให้พี่
ขอบคุณเช่นกันนะคะขอบคุณเช่นกันนะ ให้ขนมเด็กๆกันก็ได้อิ่มบุญอิ่มสุขแล้วนะคะ
เกือบจะไม่จ่ายแม่ค้าแล้วลืมไปแล้ว
สองอันใช่ไหมคะอาจารย์
ได้นะคะ
นะคะแล้วก็นะคะเนาะ ได้ทำบุญกันนะคะ วันนี้ได้อิ่มบุญอิ่มสุขกัน
มาพี่เราก็
ทั้งนั้นนะคะเนาะ
โอเคนะคะ FC วันนี้เราก็อิ่มบุญอิ่มอกอิ่มใจ
นะคะโอเคนะคะ ได้อิ่มบุญนะคะ ได้เลี้ยงขนมเด็กๆด้วยนะคะเนาะ
หลังจากที่อิ่มท้องเต็มที่นะคะ FC ก็อิ่มใจ
ขอบคุณเช่นกันนะคะ ขอบคุณนะคะ
วันนี้ฝากขนมให้ด้วยนะคะ
ที่นะคะ สนับสนุนให้ขนมเด็กๆนะคะพี่พิลาวันนะคะ
ขนม FC คงจะ
พี่รองของเราก็ใจดีใจดีนะคะ
พวกเราด้วยนะ
รวมทางสาวปานด้วยนะคะ อยู่ด้วยกันนี่แหละเนาะยูทูบเบอร์ของเราก็ร่วมด้วยช่วย
ใช่ใช่ใช่
ตอนเรายังเป็นเด็กเนี่ย
กันนะคะ
ใช่ต
ลูกอมก้อนเดียวยังไม่มีเลยนะไป
อนเด็กๆพี่มีปัญญาเชื่อไหมพี่มีตังค์ไปกินสลึงหนึ่งหรือไม่ก็บางทีก็ไม่มีเลย
เนาะ
ถ้ามีสลึง50 ตังค์เนี่ยจะไปซื้อไอติมอะไรไม่รู้แบ่งกับพี่ชายคนที่เสียไปแล้วนะ
ใช่ เนาะ
แต่เราก็ไม่ได้ไปดูปากใครนะเพราะว่าพี่เป็นคนที่ชอบเล่นสนุกสนานตอนเด็กๆอะ
จ้า
ขอบคุณเช่นกันนะคะพี่รอมเป็นคน
แต่ไม่มีโอกาสไปกินข้าวหรอกข้าวที่โรงเรียน
ที่นะคะใจดีนะคะได้ให้ขนมเด็กๆกันแล้วนะคะ
น้องห่อข้าวไปกินเหมือนกัน
แล้วกับข้าวนี่ทั้งไข่นี่ไม่ต้องอยากกินเลยนะอะไรที่มัน
ขอบคุณเช่นกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องแม่บุญถิ่นกกอกด้วยนะคะขอบพระคุณมากๆค่ะ
ต้องอะไรที่มันเป็นน้ำต้อง
สวัสดีค่ะ